คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม Alchemy Gold นะ เล่นแร่แปรธาตุทอง จะทองจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ก็วันนี้ไม่ค่อยสบายนะ ไปหาหมอมาแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่น เพิ่งกลับมาก็ที่บ้านก็เลยมา stream เล่นเลยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันหายไปนานนะ พยายาม stream ได้ทุกวัน วันไหนไม่ไหวจริงๆถึงจะไม่ stream นะครับ ก็วันนี้ทุน หนึ่งพัน เล่นเกมนี้เพราะว่าดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วแบบอินอยู่ แล้วเกมนี้เห็นเลื่อนผ่านหลายครั้งแล้ว มันเป็นแนวเวทมนต์ไซเอเขาเรียกอะไรนะไซไฟแฟนตาซีก็เลยแบบลองหน่อยดีกว่า หลักการเล่นดูแล้ว เดี๋ยวนี้เล่นเรื่อยๆก่อนนะนะ หลักการเล่นก็ดูแล้วน่าจะเป็นการเรียงเหมือนนะ แล้วก็แตก scatter สุ่มฟรีวายได้ตังค์นะทุกคน ส่วนไอ้สมุดทองไอ้นั่นทองเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งเล่นเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือถ้าเหมือนแตกหนึ่งครั้งคูณหนึ่งครั้งคูณเอ้ยคูณเพิ่มขึ้นนะ ก็คือแตกภาพเหมือนหนึ่งครั้งเราคูณขึ้นเรื่อยๆ แตกเบิ้ลไปเรื่อยๆก็คูณตามตามที่เราแตกเลย เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ดูแล้วแจ็คพอตก็คือแตกให้ได้เยอะที่สุด คูณเยอะที่สุด ไม่แตกเลยคูณก็ไม่ขึ้น อย่างเช่นคูณสามนะทุกคน ถ้าเราเหมือนหนึ่งครั้งปุ๊บขึ้นคูณสี่เลย ไม่เหมือนคูณสามเหมือนเดิม ใช่หรือเปล่า ใช่ดิ ถูกแล้ว อ่านมาแล้วแหม หายไปไหนเนี่ย ตัวคูณสาม ดูพร้อมๆกันนะผม ใครสนใจ พี จี เอ็ม Gem Wallet ลิงก์ด้านล่างครับ แปะไว้ให้แล้วนะน้องๆ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็พูดคุยกันได้ครับผม นะ พูดคุยกันได้เลย ออกหน่อยเว้ย ทุนหนึ่งพันเว้ย ทุนหายแล้วเนี่ย เอ้ย เราสิบบาทเองนี่ ถูกแล้วแหละที่ผมบอกอะถูกคูณเนี่ยอ่ะเนี่ยเหมือนหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ย ขึ้นคูณหนึ่ง เหมือนอีก ถ้าเหมือนอีกคูณสองอ่าเหมือนอีกเนี่ยเห็นปะเด้ง คูณสอง อ๋อ คือถ้ามันแตกจบเมื่อไหร่ก็คูณหายเลยนะ ต้องภายในหนึ่งครั้งต้องแตกให้ได้เยอะที่สุด มันก็จะคูณเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ ดูดูนะ ขึ้นไปเรื่อยดูได้ว่าไหลแล้วเท่าไหร่ คือเว็บนี้แม่งการันตีจริง คือเจเล่นเว็บอื่นแม่งไม่เคยแตกอย่างนี้หรอก อันนี้พูดจากใจเพราะว่าก็ผ่านมาเหมือนกัน เออคูณเจ็ดว่ะ เกมนี้โอเคอยู่ แต่ผมว่าแม่งห้าสิบห้าสิบเลยอะถ้าแม่งเล่นแล้วไม่แตกเลยก็คูณหนึ่งยาวๆอ่ะ ก็เล่นไปเหอะทั้งวันทั้งคืนอ่ะ <laughs> จริงๆ เออเนี่ยคูณเรื่อยๆเลยอะต้องแตกไหลๆต้องไหลอ่ะ แต่เอาตรงๆก็ถ้าไปไหลเกมอื่นก็รวยกว่านะ ทุกคนจริงๆ มวยไทย อ่า ฟีนิกซ์ไลท์เซตแอสเทค แล้วก็อะไรนะ ไอเกมแมวทองอ่ะเมกาเนโกะหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อ่ อ โอ เอ็กซ์ ก็แบบไมดัสคือเล่นพวกนี้ เอาจริงๆถ้าไหลขนาดนี้ก็รวยกว่า แต่แต่เนี้ยก็ไหลเกิน ไหลเกิน สิบแปด ครั้ง สิบแปด ครั้ง อ่า จบที่ สิบแปด ครั้งนะผม แฟนตาซีเลยทันทีประมาณ เก้าร้อยป่ะ พันหนึ่งประมาณพันหนึ่งผมว่านะ พันหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเลยแล้วกันนะ เพราะว่า โอ้โห รอนาน อ่าเมกะไปแล้ว เออ เก้าร้อย ใช่ ประมาณ เก้าร้อย แฟนตาซีเมกะไปเลยนะครับ ล่าสุด และคูณก็จะหาย ถ้าเราเข้าใจถูกต้อง อ่า คูณหาย เห็นไหมอ่า ปัดเปล่าเป็นว่าตามนี้ครับทุกผมเกมนี้สำหรับ Alchemy Gold เล่นแร่แปรทองนะครับ แตกหนึ่งครั้งคูณคูณคูณไหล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 เลย ครบยอดเมื่อไหร่ คูณหาย ซึ่งผมก็แนะนำให้เล่นเกมอื่น จริงๆ เกมนี้ดูแล้วค่อนข้างที่จะ ห้าสิบห้าสิบ เลย เสียได้ ห้าสิบ เลย แบ่งเลย มันไม่มีทางที่จะไหลขนาดนั้นหรอก แต่ว่าถ้าเล่นเว็บอื่นก็จะเจ๊งหนักกว่านี้แน่ๆ ด้วยความเป็นเว็บนี้ด้วย พี จี Exchange Wallet ด้วย มันเป็นเว็บแพ้ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้นี่เกิดมาเพื่อขโมยทรัพย์อย่างเดียวนะทุกคน ลิงก์ด้านล่างผมแปะไว้ให้แล้ว ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร ผมไม่ได้หน้าม้าอยู่แล้ว เพราะว่าผมมาเล่น ผมเป็นนักเล่นเหมือนกัน ไม่ได้อะไรด้วย ก็คือหาเกมเล่นไปวันๆนะ แล้วก็มา stream ให้ดู เผื่อแบบใครอยากแบบไอ้นี่เฉยๆ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ดู stream ต่อไป แล้วมือก็จนต่อไปด้วย แค่นั้นเอง <laughs> หลอกหลอกหลอกไม่ได้อะไร สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้แม่งคนดูน้อยมากเลยว่ะ เงินไม่แตก แล้วคนดูเยอะจะแตกโชว์แตกเยอะหน่อย คูณห้าแล้วล่าสุด เออ แจ๋วเยอะ ไรสี่ ทำมาห้าสิบสี่ว่ะ หมดแล้วเหรอ เออ อย่าเพิ่งหมด ไปต่อ อย่าท้อ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะทุกคน คนดู ฝนตกแม่งแทบทุกวันอ่ะ ตกแบบกระปิดกระปอยด้วยนะเว้ย ตกกระปิดกระปอยนี่แม่งตัวเป็นไข้เลย จริงๆ ตกหนักแรงๆ เม็ดใหญ่ๆ ยังแบบไอ้นี่นะ เอานะลุ้น scatter สุ่มฟรี โอ้โห scatter ไม่แตกครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามกดให้ scatter เนี่ยมันแตก แต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่า scatter เกมนี้จะเป็นยังไงนะ จะหวือหวาเหมือน Light Set Phoenix หรือเปล่า Phoenix Light Set หมุนหนึ่งทีคูณหนึ่งครั้งคูณเรื่อยๆอ่ะโหเกมนี้สุดจริง ใครสนใจก็ตามกันไปได้เลยนะ พี จี ลิงก์ด้านล่างครับผม แนะนำเลย Phoenix Light Set อ่าดู เกมเล่นง่ายด้วยนะ เกมนี้ก็มาลองให้ดู ใครที่เคยเล่นแล้วก็แนะนำได้ครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ดูไปพร้อมกันเลย เข้าง่าย เข้าง่าย จริงๆ เข้าง่าย เข้ายากด้วย กลางๆ ห้าสิบห้าสิบ ยี่สิบเดียววะ แม่งเหนื่อยวะ ดูแล้วกดอย่างนี้เหนื่อยแน่ เพราะว่ามันไม่คุ้มเลยอะ มันกดหลายทีจัด เออเอายอดหน่อยดีกว่า ไหลไหล สวย ไหลโอ้ไม่ไหลวะรอบเดียวเองวะ เดือดจะเชื่อเลยวะ โอ้เกมนี้แม่งเล่นยากว่ะไม่แนะนำเลยวะ <laughs> ดูนะดูนะ นี่ขนาดว่าเว็บดีแล้วนะทุกคน ถ้าเป็นเว็บแม่งเว็บปลอมเนี่ยแล้วแม่งเล่นเกมนี้เข้าไปด้วยอ่ะโอ้โหเรียบร้อย บอกเลย อวสาน อวสานหลังช้อปปิ้งอวสานอวสานหลังหลังแบบ อะไรมึงไปทำอะไรมาแล้วมีความสุขมาเออมึงมาจบเกมนี้เรียบร้อยเลยมึงกลายเป็นทุกข์ทันทีจะดูจากทรงแล้วเนี่ย เป็นหนูทดลองให้ก่อนเลยจริงๆ แต่ก็ไม่แน่นะดวงใครดวงมันเว้ย บางคนอาจจะเล่นได้ก็ได้ใช่ไหมทุกคนคนดู แต่ผมก็แนะนำเหมือนเดิมว่าแบบเกมไหนเล่นแล้วแม่งไม่ได้นะเปลี่ยนเกมซะเล่นเกมอื่นอย่าไปฝืน บางที เว็บกับดวงก็อย่างละสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จังหวะเกมมึงด้วยนะมีไม่เกี่ยวหมดผมว่าเล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนเกมเล่นนะ ต่อให้มันเกมมันไม่ได้ กดอะไรอย่างนี้มันไม่ได้แบบแตกต่างกันมากแต่ว่า บางทีมันแตกง่ายกว่าหมุนง่ายกว่ามันเห็นได้ชัดนะ จริงๆ เออดีไปหน้าไปว่ามันเลยมันคูณสิบเอ็ดใส่เลยเป็นไงล่ะทุกคน โหดสัตว์ โหดจัดจัด นะดิ <laughs> ไปดูกันนะทุกคนมาจบที่เท่าไหร่เนี่ยเห็นป่ะเว็บนี้มันเข้าง่ายเข้าง่ายมากๆเข้ากระจายเข้าบ่อยมากเว้ยทุกคนเดี๋ยวดูเลยว่าจะแตะที่เท่าไหร่เออพันเจ็ดไปดิเป็นไงสี่พันสี่ไปดิ ไปว่าแม่งเกมไม่ดีคูณสิบหกไปดิให้สุ่มฟรีอีกมั้งน่ะโอ้ยตกใจนึกว่าให้สุ่มฟรีอีกเป็นเรื่องนั้นน่ะ เอาวะ ดูดใหญ่เลยวะเล่นแร่แปรทองแล้วแต่วันนี้ได้ทองวะ ทองตอนนี้ยอดเท่าไหร่ทองบาทเท่าไหร่สามหมื่นนะขอสักสามหมื่นนะ เล่นแร่แปรทองถ้าเล่นแร่แปรทองทิ้งได้ทองนะบอกก่อนนะ เอานะเอาเด็ ได้ทองเดี๋ยวมีจัดกิจกรรมให้คนดูเลยดีกว่าใครกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้จะเอาเท่าไหร่ครับโอ้ยเอาเท่าไหร่ก็เอาอ่ะขอให้ได้ว่าไม่มากกว่าทุนนะพอแล้ว <laughs> วันนี้ทุนหนึ่งพัน แฟนตาซีไปเลยนะ ขออนุญาตกดนะไม่ไหวรอไม่ไหว เรารีบไปรีบมารีบไปรีบมาสองพันแปด โอ้ยเอาวะ ทองบาทละสามหมื่นใช่ป่ะ ใช่เหรอทองไหนนี่ทองบาทสามหมื่นเลยวะเมื่อก่อนสองหมื่นเจ็ดเองไม่ใช่เหรอโอ้โหโหดจัดเลยวะ เอาดิแตกไปดิคูณไปดิ ไหลอีกป่ะ ไหลป่ะทองบาทสามหมื่นเพื่อน สุ่มฟรีไปทองบาทสามหมื่น ต้องการไปซื้อทองโอ้โห scatter ไม่ออกแต่ไหลอยู่ได้อยู่คูณสอง คูณสาม เบิ้ลอยู่ เบิ้ลต่อ คูณสี่คูณสี่แน่ๆ วาย สามอย่างนี้ นี้นี้ scatter ด้วยสุ่มฟรีทุกคนเรียบร้อย คูณห้าต่อไป ทองบาทสามหมื่นก็ไม่ใช่ก็แค่เอื้อมอะ ไม่ห่างไกลหรอก มาดิ scatter นะครับสุ่มฟรีต่อครับผมไม่แตกก็สุ่มฟรีต่อ อันนี้ตัวคูณอันนี้ชั้นสุ่มฟรีก็น่าจะเหมือนเล่นปกติแล้วแหละแตกก็ไหล นะไม่แตกก็คูณอยู่กับที่ แต่แค่หมุนฟรีสิบครั้งเราไม่เสียเงินเนี่ยสุดท้ายแล้วได้กำไรแน่นอนอยู่แล้วนะ ใครสนใจลิงก์ด้านล่างครับผม จัดไปแปะทุก stream โอ้ย คูณไอ้นั่นน้อยนะไหนอะเล่นมาไม่เคยได้แบบ scatter เคยเคยครั้งหนึ่งเกมไอ้นั่นใช่ไหมมวยไทยใช่ไหม scatter ออกห้าอันอะห้ามันเหมือนอะสุ่มฟรีตั้งเท่าไหร่สิบแปดครั้งวะ ส่วนใหญ่ก็จะออกแค่สามนี่แหละบ่อยสุดละเพราะมันน้อยสุดไงสุ่มฟรีสิบครั้งก็โกงแล้วเอาจริงๆอะจะสุ่มฟรีอะไรเยอะแยะ ห้าพันแล้วเนี่ยทองทองบาทหนึ่งไว้หาทองหาตังค์ซื้อทองบาทหนึ่งสามหมื่น จะให้หรือเปล่าวันนี้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเพิ่มจำนวนเงินเลยเพราะว่าเงินเราเริ่มเยอะแล้วนะ จะได้ไม่ต้องเล่นเยอะ ถ้าได้ทองบาทหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อให้แม่จริงๆจากใจ เพราะฉะนั้นแล้วให้กูหน่อยนะ กูมีความคิดที่ดีนะเนี่ยจะซื้อทองมาให้แม่กูเนี่ยฮะเพื่อน เล่นแร่แปะทองจัดไป รอบห้าสิบสวยงาม คูณหนึ่ง เบิ้ลต่ออย่าท้อ ไป สวย ไป ไหลสาม ไหลสี่ ไหลห้าหมวกสองเรียบร้อยไป วายเบิ้ลมาสักสามวายไม่ออกวายออกสอง โอ้โหยี่สิบบาทคูณหกก็ยังโอเคอย่าหยุดคูณไปต่อ scatter สุ่มฟรีไว้ข้างหลังเลยเอาต้องการไหลอย่างเดียวตอนเนี้ย สวยวายสองคูณแปดตรงใส่ได้ทองแล้วมั้งวันนี้ วายสามเรียบร้อยคูณแปด คูณเก้า รอบละห้าสิบ ดูเข้าง่ายขนาดไหนดูไม่ได้หน้าม้าด้วยเล่นเองเงินเองเงินตัวเองด้วยจริงเว็บนี้ของจริง พี จี เอ็ม Game Wallet ลิงก์ด้านล่าง ไหล เข้าง่ายเข้าบ่อยเข้าแม่งแทบทุกครั้งเลย ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้แล้วนะเกมเนี้ย Alchemy Gold เนี่ยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันห้าสิบห้าสิบมากเลยนะไม่แตกไม่คูณนะ แต่ถ้าแตกบ่อยก็เท่ากับว่าดีอ่ะแตกบ่อยก็คูณเยอะไม่แตกก็ไม่คูณเท่ากับว่าคนได้ก็ได้ไปเถอะคนไม่ได้ก็ไม่ได้เลยอะคิดง่ายๆแต่ถ้าได้ก็ได้อ่ะเออเนี่ยก็แตกไหลอย่างตอนเนี้ย คิดว่าน่าจะต้องมีทุนจริงๆอาจจะทุนปานกลางเล่นอาจจะเล่นสนุกถ้าทุนน้อยก็กดทีละบาทอ่ะโหเล่นทั้งคืนนะผมดูจากทรงเกมเนี้ย จริงๆ สามพันเก้าไปแล้วเมกะขอสามหมื่นได้ไหม ถ้าเราอยากเล่นไวได้เงินเยอะ ต้องอัดเยอะๆ แล้วดูแล้ววันนี้ดวงต้องเป็นของผม ผมใส่สองร้อยครับผม เพื่อคนดู และงานไวเรียบร้อยเป็นไง วันนี้มันเป็นวันของผม ผมบอกแล้วไหลคูณสองไปดิ กดเป็นกดอะ กดเป็นได้อะ ไม่มีอะ กดไม่ได้อะ เอาเอาดิ มั่นใจขนาดไหนว่าแบบวันนี้ต้องเป็นดวงของผมอะ ดูดิ การันตีจริงๆเว็บนี้ใครสนใจลิงก์ด้านล่างครับ หวือหวาแน่นอน ทำมาหากิน มีกินมีใช้แบบนี้ อ่ะเด วายสี่อ่ะ <laughs> แตกสองรอเบิ้ลอีกสองอ่ะ อ่าไปดิสามค้างไปดิ เออสี่ไปดิ เห็นปะ คูณเก้าอ่ะ เอาดิ อ่ะ แตกน้อยแต่ก็ยังคูณก็ยังอยู่อ่ะ ขอให้ได้แตกเอาดิ อาชิมีอัพโก เอาดิสี่พันหกอ่ะ ขอสามหมื่นทองหนึ่งบาทวันนี้ซื้อให้แม่ ความกตัญญูมันได้เงินอยู่แล้ว <laughs> เริ่มมาแล้ว เริ่มไม่ไม่สบายแล้ว เริ่มเริ่มมาเห็นยอดเงินเริ่มดีใจแล้ว เริ่มไม่ไม่อยู่สุขแล้วตอนเนี้ย ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พูดคุยกันได้ วันนี้ทุนหนึ่งพันนะ ทุนหนึ่งพัน ยอดสูงสุดอยากได้สักสามหมื่นทองหนึ่งบาทจะไปซื้อให้แม่ <laughs> ใครแม่งอยู่ดีมามากูมาเวนี้ได้ไงวะ มาพูดเรื่องทองได้ไงวะ งงขึ้นมาเลย เออ อีกแปดพัน อ้าว ยังไม่หยุดไหลก็ทองแน่นอนล่ะ เล่นแร่แปรทองของจริงเกมนี้ ยัง เฮ้ย โหคูณสิบเก้าขาดอีกเจ็ดพันเองไม่ให้กูวะ หมื่นสี่ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนเดิมครับ อยากได้ไวเพิ่มยอด เราต้องวัดกับมันเลย เกมนี้ห้าสิบห้าสิบเลยได้คือได้เสียคือเสีย จัดไปเพื่อคนดูสี่ร้อย มั่นใจในดวงผมวันนี้มาก ขออีกแปดพัน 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 เฮ้ย เฮ้ย เออ เบิ้ลไป สวย เบิ้ลไป สู้เพื่อแม่ ทองหนึ่งบาท สู้เพื่อแม่ สวย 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 ใครคนดูเนี่ย คิดว่าวันนี้ผมได้ทองหนึ่งบาท กดบวกหนึ่งมาเลย แต่ผมบวกกดพิมพ์บวกให้ตัวเองเนี่ย บวกหนึ่งได้แน่นอนหมื่นสี่เรียบร้อย เหลือจะเชื่อ ไม่ต้องกดละ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดละ คนดูบวกหนึ่งนี่ไม่ต้องกดละ กูได้ละสามหมื่นแปดละ ซื้อทองให้แม่ละ กูมีกินอีกเจ็ดพัน ทุนหนึ่งพันวันนี้ ใครสนใจ ที จี ลิงก์ด้านล่าง Alchemy of Gold เล่นแร่แปรทองได้ทองจริงๆคูณสิบพอรู้เรื่อง พรุ่งนี้ ไปซื้อทองให้แม่ มีกินมีใช้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เนื่องจากทุนเริ่มเล่นวันนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น สรุปเกมนี้ ห้าสิบห้าสิบ ครับ เล่นแร่แปรทองได้ทองครับผมสำหรับ พี จี เอ็ม จี เอ็ม Wallet ลิงก์ด้านล่าง ใครสนใจตามนั้นสำหรับวันนี้ผมไป นอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ